มาถึงแล้วนะครับ จอดรถแล้ว ก็จะหาจุดกางเต็นท์สร้างบ้านกัน เรามาอยู่ที่ทุ่งบัวสวรรค์1หรือทุ่งหนึ่งนะครับ อุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมิ ข้างบนก็จะเป็น ทุ่งดอกกระเจียวและทุ่งบัวสวรรค์ตรงนี้ก็ มีร้านค้ามีอาหารมีอะไรอยู่ มีถังขยะนะฮะห้องน้ำก็อยู่ข้างล่างตรงนู้น ก็จะ หาจุดกางเต็นท์กัน นี่ทุ่งหนึ่ง ก็จะมีทางเดินไปลัดเลาะหน้าผาไปเรื่อยคือทุ่ง2ทุ่ง3ทุ่ง4ทุ่ง5อะไรไปทางนู้นนะครับเหมือนเมื่อก่อนที่มา ดูกันหน่อย อยู่ตรงนี้ เห็นไหม พรุ่งนี้ก็จะไปเดินเล่นเดินถ่ายรูปกัน ดอกนี้เขาโรยแล้วไปหา เดี๋ยวพรุ่งนี้หาดอกสวยๆที่ไม่ค่อยโรย เหมือนฝนมันไม่ได้ตกมาระยะหนึ่งนะครับ